ฉันถูกชายปริศนาลากเข้ามาโยนไว้ในห้องห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นกระจกรอบด้านมีเตียงนอนอยู่ตรงกลาง ลักษณะคล้ายๆห้องในตรอกเดดบายอยู่เหมือนกัน อยู่ในนี้ไปก่อน รอจนกว่าพี่ยูไดจะมา ใครคือพี่ยูได แล้วพวกแกจับฉันมาที่นี่ทำไม โอ๊ยถามมากจังเว้ย พี่ยูไดก็คือหัวหน้าแก๊งเราไง เธอน่ะโชคดีมากเลยนะรู้ไว้ซะด้วย ฉันจะส่งรูปเธอไปให้ลูกพี่ดู ลูกพี่ถูกใจเธอมาก ก็เลยจะเก็บเธอไว้กินเอง ไม่เอาไปให้พวกลูกน้องไลฟ์สดทำกิจกรรมบันเทิงเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆน่ะ เออ ตอบอะไรดีอะ นี่มันเรียกโชคดีตรงไหนไม่ทราบ แต่อันนี้มันโชคร้ายกว่าเดิมเสียอีก เธอนี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว พี่ยูไดน่ะ ทั้งหล่อทั้งเท่ ผู้หญิงที่ไหนก็อยากทำกิจกรรมบันเทิงกับเขาทั้งนั้นแหละ ปกติลูกพี่ไม่ได้ถูกใจผู้หญิงคนไหนง่ายๆนะ อยากรู้แล้วว่าเป็นใครอะ ตั้งแต่จับผู้หญิงมาเป็นร้อยๆ ก็มีแค่สามคนเท่านั้นแหละที่ลูกพี่เลือกเก็บไว้สนองนีดตัวเอง เธอเป็นคนที่สี่ อืม งั้นเหรอ ฉันชักอยากเห็นหน้าแล้วสิ ว่าจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวเธอก็ได้เห็น ตอนนี้ลูกพี่กำลังเดินทางกลับมา นอกจากจะหล่อราวเทพบุตร ลีลาของลูกพี่ยังเด็ดสุดยอด ผู้หญิงที่ไหนก็ต้องติดใจทุกราย บางคนนะตอนแรกก็เรียกร้องขอให้ปล่อย ไปไปมามาลูกพี่ เฮ้ยทำไมมันเหมือนไอ้นี่เลยวะ ชิโน่เลยวะ ไอ้คนทุเรศ ด่าไปก็เท่านั้นแหละคนสวย น่าเสียดายที่ลูกพี่จองตัวเธอไว้ซะแล้ว ไม่อย่างนั้นคนที่ได้ทำกิจกรรมบันเทิงผ่านการไลฟ์สดกับเธอ อาจเป็นฉันก็ได้ จู่ๆประตูก็ถูกถีบออกมาอย่างแรง พร้อมกับร่างใครคนหนึ่งที่ดูสะบักสะบอมเหมือนผ่านการต่อสู้มา เขายืนกำแขนของตัวเองเหมือนจะขาดร่องแร่ง เสื้อผ้าหลุดลุ่ย มองเห็นรอยกรีดหน้าท้องเป็นทางยาวแต่ไม่มีเลือด ผมเผ้าดูยุ่งเหยิงไม่เป็นทรง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันละสายตาจากเขาไม่ได้ ก็คือใบหน้าที่คมคายดูดีราวรูปปั้นเทพเจ้ากรีก คิ้วเข้มและจมูกโด่งได้รูป ร่ว ตาแข็งกร้าวนั้นจ้องมองมาทางฉันที่ได้แต่มองเขาอย่างตกตะลึง ทำตัวไม่ถูกเช่นกัน ลูกพี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงสภาพยับเยินแบบนี้ ยูไดว่ะ โดนตำรวจสกัดจับกลางทางน่ะ ก็เลยต่อสู้มานิดหน่อย แบบนี้ไม่นิดหน่อยแล้วมั้งครับ ที่แขนนั้นโดนยิงมาด้วยใช่ไหม ดูเหมือนว่าตอนนี้ไวรัสมันกำลังลามกินเนื้อแล้วนะครับลูกพี่ รู้แล้วน่าไม่ต้องพูดมากหรอก แม้จะคุยกับลูกน้องสายตาคมคายนั้นก็ยังจับจ้องมาทางฉัน ผู้ชายคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งที่ชื่อยูไดสินะ สิ่งที่ลูกน้องเขาพูดไม่เกินจริงเลย เขาดูหล่ออย่างไร้ที่ติอย่างไม่น่าเชื่อ น่าเสียดายที่เป็นคนเลว ไม่งั้นเข้าวงการบันเทิงอาจจะทำให้ยูโรสั่นสะเทือนได้เลยนะ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่แกส่งรูปมาให้ฉันดู ใช่ครับลูกพี่ ยูไดพยักหน้าเล็กน้อยแล้วย่างสามขุมเข้ามาหา ฉันถูกมัดอยู่ก็เลยไปไหนไม่ได้ แต่ก็พยายามกระดึ๊บถอยหนีไปให้ไกลที่สุดจนชนกับหัวเตียง ยูไดลงมานั่งข้างๆฉันแล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เหอะเหอะ ตัวจริงดูดีกว่าในในรูปเยอะเลยนี่ น่าสนใจไม่ใช่น้อย อืม ล่องแล่ขนาดนี้ยังมีแก่ใจมายุ่งกับฉันอีกเหรอ สิ่งที่นายควรสนใจไม่ใช่ฉันแต่เป็นสภาพร่างกายของนายต่างหาก ถ้าตอบแบบนี้จะเป็นห่วงปะวะ นี่ ล่อแร่ขนาดนี้ยังมีแก่ใจมายุ่งกับฉันอีกเหรอ นั่นสิครับลูกพี่ ลูกพี่ควรไปโรงพยาบาลไบโอก่อนไหม เงียบน่า แกก็รู้ว่าฉันไปโรงพยาบาลไม่ได้ ตอนนี้พวกตำรวจมันดักรอทุกโรงพยาบาลในเมืองนี้แล้ว อ๋อ นึกว่าเป็นแบบเรา <laughs> ไปโรงพยาบาลไม่ได้ ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก แต่ว่า ฟู่ เป่าหูเหรอ อะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆก็มีเสียงฟู่ดังขึ้นที่แขนของยูได แล้วแขนของเขาก็สลายหายตัวไปเลยเหมือนมันไม่เคยมีอยู่ เขากลายเป็นคนไม่มีแขนไปแล้ว ลูกพี่ควรไปโรงพยาบาลไบโอก่อนนะครับ อีกไม่นานร่างของลูกพี่จะต้องระเบิดแน่ๆ ดูจากอาการแล้วรุ่นพี่น่าจะโดนปืนเลเซอร์ ที่มันค่อยๆปล่อยไวรัสเข้าไปในร่างกาย อ๋อ แล้วกัดกินอวัยวะภายในร่างกายของลูกพี่อย่างช้าๆ พอไม่เหลืออะไรให้กินแล้วมันก็จะระเบิดร่างกายรุ่นพี่เป็นจุณเลยนะครับ นี่แกพูดอะไรวะ อ๋อ นี่แกพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไปโรงพยาบาลไบโอไม่ได้ แต่ฉันมีวิธีช่วยนายนะ ที่อะไร ถ้าบอกแล้วนายจะปล่อยฉันไปใช่ไหม อ๋อ พาไปหา พาไปหาชิโน่ เธออยู่ในสถานะที่ไม่ต่อไม่สามารถต่อรองอะไรได้ ฉันคงไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้ว ฉันรู้แต่ว่าใครกันแน่ที่ต้องพูดประโยคนั้น ลูกพี่ พูดมา ถ้าฉันช่วยให้นายหายได้ อ๋อ ถ้าช่วยให้ฉันหายได้ฉันจะปล่อยเธอไป โอเค ฉันมีเพื่อนสนิทเป็นหมอ เขาเป็นหมอที่เก่งมากๆ รับรองว่าต้องช่วยรักษานายได้แน่ๆ ขอแค่นายคืนเครื่องแชทให้ฉันมา ฉันจะติดต่อให้เขามารักษานายเอง แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอจะไม่ตุกติก เออ นายก็ดูตอนที่ฉันพิมพ์คุยกับเขาก็ได้ ถ้าฉันตุกติกก็เอาปืนเลเซอร์มายิงหัวฉันได้เลย แน่ใจนะ แน่ซะยิ่งกว่าแน่ ได้ โรนินแกไปเอาเครื่องแชทมาให้ยายนี่ที โถเสียดายอยู่ได้ไม่มีรูปอะ จะมันมีมันจะมีในรูปอื่นๆปะ โหเจ็ดสิบเอ็ดเอง อืม รูปเพิ่มกันขึ้นละ เฮ้ย แต่ว่าชิโน่กับยูโรเพิ่มขึ้นนะ สิบรูปกับสิบสามนะ อันนี้สิบเอ็ดเท่าเดิมปะวะ